ครับท่านนักลงทุนทุกท่านครับ กลับมาที่โครงการ การจัด ลงทุนตามเป้าหมายครับซึ่งเป็นชุดความรู้ที่ประกอบไปด้วยคลิปเก้าคลิปนะครับ เรามาถึงคลิปที่สี่นะครับ Risk and Return ตอนที่สองนะครับความเสี่ยงและผลตอบแทนของหุ้นไทยในแต่ละประเภทนะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วนะครับ ผมพูดถึงระดับโลกมาแล้วว่าระดับโลกเขามีการมอง เป็น asset class เหมือนกัน แล้วก็จัดพอร์ตเหมือนกัน แล้วก็คำแนะนำสุดท้ายเนี่ยก็คือการจัดพอร์ต เอ เอ คือ asset allocation เนี่ยจะช่วยทำให้พอร์ตเนี่ยไม่เหวี่ยงจนเกินไปนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะให้ผล นะครับ ทีนี้เกิดคำถามว่าเอ๊ะท่านนักลงทุนเนี่ยจะเอาหุ้นไทยมาจัดลงไปในพอร์ต จะใช้ความรู้เนี้ยใช้หุ้นไทยจัดเข้าไปในพอร์ต จะจัดยังไง ซึ่งแน่นอนที่สุดหุ้นไทยแต่ละตัวเนี่ยความเสี่ยงไม่เหมือนกัน มีหุ้นไทยแบบเสี่ยงมาก มีหุ้นไทยแบบเสี่ยงปานกลาง ทีนี้เราจะมาทำความรู้จักกันว่าหุ้นไทยแต่ละประเภทเนี่ยมีแบบไหนบ้างนะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถใช้ความรู้ตรงนี้เอาไปใช้ในการจัดพอร์ตโฟลิโอ ทีนี้อันดับแรกเนี่ยผมอยากจะแนะนำอย่างนี้ครับว่าผมชอบการจัดพอร์ตแต่ผมชอบการจัดประเภทของหุ้นแบบ หก ประเภทของปีเตอร์ลินช์มากปีเตอร์ลินช์แบ่งหุ้นออกเป็นหกประเภทนะและมันสามารถ apply ใช้กับหุ้นไทยได้ด้วยนะคือหุ้นประเภทที่หนึ่งเรียกว่าหุ้นโตช้านะครับอยู่ในอุตสาหกรรมที่อยู่ใกล้อิ่มตัวเป็นหุ้นแบบ หุ้นอาหารบางตัวหุ้นเกษตรหุ้นหนังสือพิมพ์หุ้นอะไรจะเป็นธุรกิจค่อนข้างเก่าหน่อยนะครับก็จะให้ปันผลที่ค่อนข้างมากเพราะว่าสภาพกิจการจะไม่ค่อยได้ขยับนะ หุ้นในลักษณะนี้เนี่ย โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมจะไม่ได้เลือกเข้าพอร์ตในการจัดพอร์ตนะครับเพราะว่ามีความเสี่ยงในการถูก disrupt นะครับแล้วก็มันมีหุ้นชนิดอื่นที่น่าสนใจกว่าหุ้นชนิดนั้นคืออะไรหุ้นชนิดนั้นก็คือหุ้นประเภทที่สองและหุ้นประเภทที่สามครับประเภทที่สองคือหุ้นพื้นฐาน เราเรียกว่า stalwart นะครับหรือบางครั้งเราเรียกว่าอะไรหุ้น defensive นะหุ้น defensive stock มันจะโตกลางๆนะประมาณปีละ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คืออัตราการเติบโตของรายได้และกำไรจะประมาณ ห้าถึงเจ็ด ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กิจการเนี่ยมันค่อนข้างผูกขาดจะเรียกว่าเป็นหุ้นสามัญประจำบ้านก็ได้เป็นกิจการสาธารณูปโภคเช่นพลังงานไฟฟ้าประปาโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะฮะจะเป็นหุ้นแบบ คู่บ้านคู่เมืองอ่ะอ่าซึ่งกลุ่มนี้ผมคิดว่ามีความน่าสนใจในการ เลือกเข้าพอร์ตเพราะว่ามีความเสี่ยงในระดับปานกลางจากปันผลที่ดี ก็มีความผูกขาดระดับหนึ่งนะครับและกลุ่มที่สามหุ้นโตเร็วก็คือ growth stock นะครับกำไรนะฮะและรายได้เนี่ยเติบโตติดต่อกัน ปี มี growth story growth story เช่นอะไรบ้าง การขยายสาขา การขยายเส้นทางใหม่ๆ ขยายสัมปทานพื้นที่นะครับ ขยายอะไรต่างๆ เช่น หุ้นอะไร ค้าปลีก ค้าปลีกที่ขยายสาขาไปเรื่อยๆนะครับ ขยายไปต่างประเทศก็เป็นไปได้ ไฟฟ้าทางเลือก อ่า พวกเข้าธีม Green Energy อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ตัวเนี้ยก็เรียกว่าเข้าเทรนด์เหมือนกัน รวมถึงหุ้นโลจิสติก โลจิสติกก็โดยเฉพาะพูดถึงส่งทางรางที่จะมีรถไฟฟ้าสายใหม่ๆหรือว่า กิจการที่จะมีสัมปทานใหม่เส้นใหม่ๆ อย่างเงี้ยมันจะสร้าง growth ไปได้อีกหลายปี เนี่ยคือหุ้นโตเร็ว เพราะฉะนั้นการจัดพอร์ตแบบ asset allocation แล้วซื้อสะสมไว้ในพอร์ต หุ้นชนิดที่สองกับชนิดที่สามเนี่ยน่าสนใจ ในขณะที่ แบบที่สี่ ห้า หกเนี่ยจะเป็นแบบ speculate นิดหนึ่งก็คือเก็งกำไรนิดหนึ่งถามว่าทำไม คือมันเป็นหุ้นชนิดที่มีความเหวี่ยงสูงครับกล่าวคือหุ้นวัฏจักรประเภทที่สี่เนี่ย หุ้นวัฏจักรคือมีวัฏจักรขาขึ้นแล้วก็มีวัฏจักรขาลงครับอย่างเช่นหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์ มันจะมีบางปีที่แย่มากๆเลยแล้วก็มีบางปีที่มันดีมากๆโภคภัณฑ์เช่นอะไรหุ้นเหล็ก หุ้นเดินเรือหุ้นถ่านหินนะครับปิโตรเคมีต่างๆพวกนี้คือหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์ซึ่งมีวัฏจักรปีที่แย่มันจะแย่เลยแต่ปีที่ดีทำกำไรมากมายเพราะฉะนั้นมันถ้าสมมติเอามาใส่ในพอร์ตเนี่ยมันจะมีความเหวี่ยงสูงเพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจว่าโอเคถ้าเราเลือกหุ้นชนิดนี้เข้าพอร์ตมัน speculate นะมันเก็งกำไร สองก็คือหุ้นตัวที่ข้อห้าก็คือ turnaround คือหุ้นที่กิจการเคยแย่และจะกลับมาดีอ่าตัวนี้เราเรียกว่า turnaround ซึ่งในตลาดหุ้นมีไหมมีอยู่เรื่อยๆที่หุ้นเคยแย่และจะทยอยกลับมาดีแต่ปีนึงเนี่ยจะมีน้อยมากๆนะมีไม่กี่ตัวเพราะฉะนั้นมันจึงมีความเสี่ยงสูงเช่นเดียวกันและตัวสุดท้ายคือหุ้น asset asset ไปคือมีสินทรัพย์เนี่ยซ่อนอยู่ไม่ว่าจะซ่อนในรูปของที่ดิน หรือซ่อนในรูปของบริษัทลูกที่เตรียมจะ spin off ออกมา เป็น ไอ พี โอ จะทำให้แม่ ได้รับรู้ valuation ตรงนั้นรู้มูลค่าตรง หุ้นทั้งสามประเภทนี้สี่ ห้า หกเนี่ย เป็นหุ้นที่ต้องเรียกว่าอาจจะมีความเก็งกำไรนิดหนึ่งแล้วก็มีความเหวี่ยงนะครับบวกก็จะบวกดี ลบก็จะก็จะลบได้มากเหมือนกันนะครับอันนี้ท่านนักลงทุนต้องทำความเข้าใจไว้และในตลาดหุ้นไทย ยังคงมีหุ้น คล้ายๆเป็นต้องเรียกว่าเป็นหุ้นก็ได้นะเพราะมันกินเข้าไปใน SET Trade หรือว่าเทรดบน สตรีมมิ่งเนี่ยได้เลยก็คือกอง REIT ฮะกอง REIT หรือ Real Estate Investment Trust ก็คือ Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็น REIT Office REIT อุตสาหกรรมแล้วก็ REIT พื้นที่ Retail คือพื้นที่ห้างสรรพสินค้า กอง REIT โดยคอนเซ็ปต์คือมันเป็นการลงทุนในพื้นที่เช่านะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เช่าแบบสำนักอาคารสำนักงานพื้นที่เช่า พื้นที่เช่าของห้างสรรพสินค้าแล้วก็พื้นที่เช่าอุตสาหกรรมเช่นคลังสินค้าให้เช่าโรงงานให้เช่านะครับแล้วก็มีกอง Infra Fund กองทุนโครงสร้างพื้นฐานอย่างเช่น ตัว Thailand Future Fund อย่างเงี้ยไส้ในคือทางด่วน บี ที เอส Gift ไส้ในคือสิทธิในการเก็บกิน รถไฟฟ้าช่วงหนึ่งนะครับอย่างนี้เป็นต้นซึ่งก็เป็นกองทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับหุ้นสองประเภทนี้ก็คือข้อดีของมันคือมันสามารถจ่าย dividend ได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแล้วก็ตัวราคาของมันเนี่ยมีความบางปีมันก็มันก็จะเหวี่ยง กันนะแต่ว่าโดยเฉลี่ยทั่วไปแล้วเนี่ยมันเหวี่ยงไม่เท่าหุ้นมีความนิ่งมากกว่าตัวนี้ก็สามารถใช้พิจารณาในการจัด ในเชิง dividend และก็เชิงความเหวี่ยงที่น้อยลง ทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาในคลิปที่สี่นะครับก็คือการ ทำความเข้าใจกับ Risk and Return ของ ทรัพย์ที่อยู่ในตลาดหุ้นไทยในประเทศครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ